ยามลมโชยมา พามาดูคอนโด 5 4 3 2 1 เดินมาแค่ 5 ก้าวเนี่ย เข้าห้องได้เลย จุดที่ยืนอยู่ตรงนี้คือจุดที่ดีที่สุด จุดที่ฮวงจุ้ยดีสุดและลมโคตรดี ห้องหัวมุมทิศใต้แบบนี้ บอกก็รู้ว่าโคตรดีโคตรเฮง เข้ามาปุ๊บนะ เราจะเจอโซนห้องนั่งเล่นวิซ้ายมือเนี่ย เป็นชั้นวางทีวีแบบ built-in เลย สามารถปรับความเข้มความสว่างของแสงได้ด้วยด้วยรีโมทเพียงอันเดียว กระเถิบมาอีกนิดนึงนะ ก็โซนโซฟา โอ้โห โซฟาน่านั่งน่านอนนะ โอ้โห มาดูเลยนะ เตียงนอนแบบ built-in และด้านข้างนะ ก็มีเหมือนโต๊ะเครื่องแป้งเราเอาไว้ทำงานได้ด้วยนะ ด้านซ้ายมือเนี่ยโอ้ มีเป็นตู้เสื้อผ้าแบบบานเลื่อนนะ เต็มผนังนี่ built-in ให้ทั้งห้องเลยนะเนี่ย เปิดม่านมาอีกทีก็บอกแล้วไงว่าตรงเนี้ยมันวิวสระสวยๆเลย ที่เห็นเห็นแหละว่าสระว่ายน้ำที่เนี่ยดีมากและฟิตเนสที่เนี่ยโคตรใหญ่เลย ใครที่ชอบทำกับข้าวนะ มาดูห้องครัวตรงนี้ดีกว่า ครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น hood เตาไมโครเวฟและโต๊ะกินข้าวแบบพิเศษแบบยาวๆเลย วางอาหารได้เยอะๆอ่ะและที่ตรงนี้นะ ยังใกล้รถไฟฟ้า ใกล้ห้าง ใกล้สนามบินอ๋อใครทำงานอยู่แถวนี้บอกเลยว่าตึกนี้ห้องนี้ ควรค่ามากๆ ไม่ต้องพกอะไรมา หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย ห้องนี้ทำเลนี้มีแค่ที่นี่ห้องเดียวเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นแค่ 8,000 เบาๆนะสำหรับใครที่มีรายได้ 20,000 ขึ้นไป นัดเข้ามาดูมาชมได้เลย รีบๆกันหน่อยนะ เพราะห้องนี้มีแค่ห้องเดียวเท่านั้นนะ